นามรูปอันนั้นเป็นตัวทุกข์โดยเฉพาะ จึงให้กำหนดนามรูปอันนั้นเป็นสัจจะข้อที่หนึ่ง เพื่อให้มันปริวัติกัน และผมก็ตั้งอักขระลงมา อาศัยการศึกษา ของโบราณบัณฑิต สมานิ ในเมื่อเห็นกองเพลิงแล้ว กำหนดทุกขสัจ มันก็จะกระเทือนตัวสมุทัยสัจ สะนั่นคือสมุทัย มะนั่นคือมรรค นินั่นคือนิโรธ เพราะกำหนดทุกขสัจคือนามรูป คือกายเรานั่นแหละ กับจิตใจเรานั่นแหละ เป็นอารมณ์อยู่ จนกระทั่งเราฟังมา เกือบจะยุติแล้ว หมดตักวิชา พูดมาซะทั้งหมด แล้วมันมากันยังไง และผมผู้แนะลูกศิษย์ลูกหาคือพวกเรา สมาธิเราอาจจะเข้าใจแค่สาม คือคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ แต่มาฟังภาควิชาแล้ว เปล่าสิ สมาธิ อันนั้น เราก็ไม่ปฏิเสธ แต่เราจะปฏิเสธในเมื่อถึงโอกาสถึงเวลา เพราะ เรายังกล่าวโลกิยมรรคอยู่ เรายังไม่ได้กล่าวโลกุตตรมรรค ทีนี้ฟังไพบูลย์เขาให้วันนี้ เขาให้เปลี่ยนหมดแล้ว เพราะกำหนดทุกขสัจเท่านั้น เขาเห็นอานิสงส์ของศีลรักษามาเข้มงวดกวดขันมาก หลายภพหลายชาติผ่านมา จนกระทั่งมาปัจจุบันก็มาถูกครูบาอาจารย์ ให้พวกเราผู้เป็นสันทิฏฐิโกบุคคล เอายืนขาเดียวบ้าง ยกเป็นรูป รู้ว่ายกเป็นนาม เอายืนกระต่ายขาเดียว จับรูปตัวปรากฏนั้น ไปแล้ว เพราะให้บัญญัติมาพอสมควร ปรมัตถ์อารมณ์นั้นถูกเพ่งแล้วด้วยสติปัญญา จึงปรากฏในมันสมองของเราผู้เป็นสันทิฏฐิโกบุคคล พวกเราผู้เป็นสันทิฏฐิกบุคคลนั่นแหละจะเห็นเอง ลืมตาก็เห็น หลับตานึกก็เห็น เห็นตัวทุกข์ เพราะบอกไปเป็นข้อเป็นข้อไม่ตนีทีเหนียวแม้แต่ประการใด ยกเป็นรูป รู้ เป็นนาม บอกทันที นั่นแหละทุกขสัจ ให้กำหนดอันนั้นเป็นอารมณ์ ดังนั้นจึงให้ชื่อว่า ปริญญากิจกำหนดทุกขสัจ กำหนดแล้วไหม ในญาณ คือสัจจญาณอริยสัจสี่ กำหนดแล้วข้อที่หนึ่ง ในเมื่อกำหนดแล้วความรู้สึก เห็นเป็นอะไร นี่ครับเพราะมันผมต้องการอยากจะให้ไปพักผ่อน เห็นเป็นตัวทุกข์แท้ ทีนี้จะบังคับให้พวกเราทิ้งแม้กระทั่งสมาธิอุปจาระ คณิกะอัปปนา ผู้ใดจะย่างลงสู่หลุมฐานเพลิงกระโดดลงสู่หลุมฐานเพลิงครับ ในเมื่อเห็นนามรูป เป็นภัยเป็นโทษ น่ากลัวมาก ต่อเมื่อใด ถ้ายังมีตัวปรากฏการณ์กับผู้รู้ตัวปรากฏการณ์อย่างนี้ หนีไม่พ้นแน่ ก็ชี้แนะแนวทางภาวนาไปเรื่อย จนให้เปลี่ยนเริ่มความรู้สึกมาตั้งแต่ทิฏฐิวิสุทธิโน้นครับ คมคีสมถภาวนา เอามาเหยียบเป็นบันได นั่นแหละครับ ถ้าไม่กล่าวอย่างนี้ เหมือนกับเราขึ้นบ้าน เหยียบบันไดขั้นที่หนึ่ง บันไดขั้นที่หนึ่งเราจะเรียกว่าไม่เป็นประโยชน์ดอกหรือ เป็นสิครับ แต่ทีนี้ ทำไมเอามาเหยียบอ้าวไม่เหยียบบันไดขั้นที่หนึ่ง จะก้าวขึ้นสู่ขั้นที่สองได้ยังไง นั่นก็ เอาพระสุตตันตปิฎกเอาตัวของพวกเราทั้งหมด เป็นสันทิฏฐิโก อันบุคคลผู้ฟังวิชานี้จะรู้ อากาลิโกไม่จำเป็นจะต้องกำหนดการเวลาชาตินี้ชาติหน้า ฟังเข้าใจ ในเดี๋ยวนี้ ไม่จะไม่จำเป็นจะต้องพูดถึงการถึงเวลา พอฟังเข้าใจแล้ว ลงมือกระทำนั่นแหละเป็นสันทิฏฐิโกบุคคล อันผู้บรรลุคือเข้าใจหลักวิชานี้ จะพึงเห็นเอง คืนสู่ทิฏฐิวิสุทธิแล้วทีนี้ เพื่อจะ ทำลายบัญญัติธรรมสมมติธรรม เพื่อจะให้ เข้าถึงปรมัตถธรรมเพื่อภาคผลคือวิมุตติธรรม ให้ทิ้ง สมมติบัญญัติแล้วไม่ให้เลยออกไป เราฟังแล้วไปดูแล้ว มันยังเลยออกไปสู่บัญญัติมันยังเลยออกไปสู่สมมติ ใช้ไม่ได้ เพราะ หลักวิชานั้น เราให้กำหนดนามรูปและเหตุปัจจัยของนามรูปเราจะเอามาใช้เพื่อ ดูนามและรูปอันนั้น เขาจะแสดงลักษณะของตนให้ปรากฏ ทีนี้พอจับมาดูแล้วเอาพวกเรานั่นสิผู้เป็นสันติติโกบุคคล ในการรักษาศีล เอา ยกเป็นรูปรู้ว่ายกเป็นนาม ไม่ยอมให้เราก้าวไปง่ายๆยืนกระต่ายขาเดียว เพราะมันมีวัตถุประสงค์ผู้จะให้วิชานี้ เขามี ผู้ไม่เข้าใจวิชาอันนี้ อย่างมากที่สุด ก็จะด่าครูบาอาจารย์ อยู่ในความรู้สึก อาจารย์หาอันนี้ ฝึกทรมานแท้ ทำไมจึงฝึกอย่างนี้อาจารย์หาอันนี้มันทรมาน อาจารย์ก็จะยิ้มให้ ไม่น้อยเนื้อต่ำใจแม้แต่ประการใด เพราะสิ่งที่จะยื่นให้มันมี อะไรที่จะยื่นให้ เพราะมันมีเครื่องปกปิดเครื่องกำบัง ทุกขสัจจะ ซึ่งกำหนดเป็นปริญญากิจอยู่นั้นมันถูกเครื่องกำบัง อิริยาบถปิด กำบังเห็นทุกข์ไม่ได้ พวกเราก็ถือโทษโกรธร้าย นะ อย่างมากก็ด่าอาจารย์หานี่ ทรมานแท้ มันทรมานอะไร มันทรมานความรู้สึก ความรู้สึกเป็นใครเป็นนามธรรม อ้าวอิริยาบถมึงจะปิดลูกศิษย์ลูกหาของกูดอกหรือ นั่น เราด่าอยู่ในความรู้สึก อาจารย์ไม่เห็น ไม่ได้ยิน ด่าก็ด่าไป ทีนี้ที่ทำอย่างนี้ฝึกอย่างนี้ไม่มีที่ไหนเขาทำกัน มีผมนี่แหละ ผู้นำวิชานี้ มาทั้งพูดให้ฟัง ทำให้ดู ทรมานทรกรรมลูกศิษย์ลูกหา และที่นี้ในเมื่อฟังเข้าใจแล้วโอ้อาจารย์ไม่ใช่มาทรมานเราเพราะอิริยาบถมันปิดทุกข์ สมแล้วให้ยืนกระต่ายขาเดียว เอาแค่นั้นยังไม่พอ ยกเป็นรูปรู้ว่ายกเป็นนามเอาตัวถูกเพ่งเป็นรูป ผู้เพ่งเป็นนาม นั่นเราเข้าใจด้วยกัน